หลี่ถัง นายจะทำอะไรอ่ะ นายช่วยหล่อนถ่ายแบรนด์ขึ้นมาแล้ว นายจ้างหล่อนทำงานอีก นายคิดจะทำอะไรกัน
หรือว่าประธานหลี่กับฟางซือทำสัญญาลับกันในคืนที่แอบนัดเจอกันเงียบๆหล่อนถึงได้มาทำงานที่ดอนฮวนไง
น่าจะใช่นะ ฉันก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดอะไรเหมือนกันนั่นแหละ ไม่ใช่หรอก มันมีลับลมคมในแหละ พวกเธอลองคิดดูสิ ตอนนั้นฟางซือทะเลาะกับเราจนแทบจะตีกันอยู่แล้ว แต่ตอนนี้กลับยอมมาทำงานที่นี่ นี่พวกเธอคิดว่าฟางซือมีเรื่องอะไรกับประธานหลี่หรือเปล่าล่ะฮะ คิดว่าไงอะ เอ๊ะไม่สิไม่สิ ในความคิดฉันน่ะ เธอต้องถึงทางตันแล้วแน่ๆ อะไรเล่า
หัวหน้าโอ
หัวหน้าโอ สวัสดีค่ะ ฉันคือ
บริษัทจ่ายเงินให้พวกเธอมายืนเม้าท์มอยเรื่องชาวบ้านแบบนี้เหรอ
เฮ้ย <laughs> หัวหน้าคะ
พนักงานต้อนรับว่างมากสินะ ว่างจนเธอต้องวิ่งแจ้นมาเม้าท์มอยที่ฝ่ายออกแบบ
เอาแต่ด่าคนอื่นมีปัญหาอะไรนักหนา กลัวฟังสื่อมาแย่งตำแหน่งตัวเองเลยสินี่เข้ามายุ่งกับเราแล้วก็มาโกรธใส่เรา
พูดว่าอะไรนะ
อ๋อ ฉันไม่ได้พูดอะไรเลยอ๋อฉันมีธุระฉันไปทำงานก่อนนะคะ
ตกลงตามนี้ ไปซะ อ๋อจริงสิ พอเห็นสีหน้าเธอฉันก็นึกขึ้นได้ ที่แท้เธอก็ถูกแบรนด์ฟาสต์แฟชั่นอย่างไบรท์ถล่มจนแพ้ยับเยินสุดท้ายก็ถูกบีบให้เซ็นสัญญาอย่างนั้นใช่ไหม
ฉันมาทำงานไม่ได้มาฟังนายพูดไร้สาระนะ
สัญญาข้อแรกคือปฏิบัติตามคำสั่งของประธานในสัญญาระบุชัดเจนเข้างานวันแรกเธอก็จะละเมิดซะแล้วเหรอฮะ
ฉันเป็นดีไซเนอร์จากมุมมองของมืออาชีพสไตล์ของฉันกับโอเวยาต่างกันมากนายให้ฉันเข้าร่วมตอนนี้มีแต่จะทำให้โปรเจกต์ล่าช้านายเข้าใจหรือเปล่า
เอาแต่อ้างอ้างอ้าง ฉันว่าเธอไม่อยากร่วมงานกับใครมากกว่าในหัวมีแต่ดีไซน์ของเธอไม่มีความเป็นทีมสักนิด
ฉันแค่อยากแนะนำการทำงานกับนายก็เท่านั้น แต่ถ้านายจะทำเป็นไม่ได้ยินฉันก็ช่วยไม่ได้นะ พื้นฐานครอบครัวดอนฮวนดีจะตายเขาทนลูกล้างผลาญอย่างนายได้อยู่แล้วล่ะ
อย่าเอาอาชีพเธอมากดดันฉันนะคิดว่าฉันไม่เคยดูภาพเหรอ
งั้นถ้านายมีเวลาก็ดูดีไซน์ของฉันแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะให้ฉันเข้าทีมไหม ไม่งั้นถ้ามันกระทบต่อโปรเจกต์ของนายแล้วจะหาว่าฉันทำงานเป็นทีมไม่เป็นอีกนายอยากเป็นทรราชแต่ฉันไม่อยากจะเป็นแพ้รับบาปฉันไปฝ่ายออกแบบก่อนนะลาก่อน
นี่
นี่ หลี่ถังนายทำเรื่องแย่ๆเอาไว้มากแค่ไหนกันนะนายถึงได้กังวลขนาดนั้นเนี่ย รสนิยมอะไรของนายใส่อะไรก็ไม่รู้ อีกอย่างต่อหน้าเพื่อนร่วมงานห้ามเรียกฉันว่าเด็กอ้วนนะ ออกแบบสไตล์อะไรเนี่ยไร้รสนิยม
มันคือกาแฟ เด็กอ้วน
ฟางซือ พวกเขาบอกว่าที่นั่งในสำนักงานเต็มหมดแล้ว ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันควรจะนั่งตรงไหน
นี่ของใครคะ รบกวนเก็บด้วยค่ะ
เอาฟางซือ คนดังก็คือคนดังแหละนะ ไม่พอใจก็ทิ้งของคนอื่นตามอำเภอใจ
เสี่ยวนาย เธอนั่งโต๊ะนั้นไป
ค่ะ
บริษัทเราไม่มีคนหูหนวกมั้งในเมื่อไม่มีใครแสดงตัว งั้นฉันต้องมองมันเป็นขยะแล้วก็โยนทิ้งไปซะ อีกอย่าง นี่เป็นโต๊ะทำงานของฉัน
เธอมีสมองหรือเปล่า ฉันบอกเธอกี่ครั้งกี่หนแล้ว คอปกตรงนี้ต้องฉลุลาย ทำไมเธอยังไม่แก้อีก
แต่ถ้าทำแบบนั้นมันจะดูรกไปหมดและไม่มีจุดเด่นนะคะ
เธอเป็นหัวหน้าเหรอ เธอมีสิทธิ์มาบอกฉันเรื่องจุดเด่นตั้งแต่เมื่อไหร่กัน นี่เป็นความต้องการของลูกค้า ไว้เธอเป็นลูกค้าแล้วฉันจะทำตาม ฉะนั้นทำตามที่ลูกค้าต้องการซะ
หัวหน้าโอ สวัสดีค่ะ ฉันฟู่ฟางซือ ฉันเข้าร่วมดอนฮวนตั้งแต่วันนี้นะคะ
ทำให้เสร็จใน10 นาทีแล้วเอาไปส่งที่ห้องทำงานฉัน อีกเรื่อง นี่เป็นแบบแรกของไบรท์ที่ฉันวาด เธอรีบไปคิดเรื่องสีแล้วเอามาส่งพร้อมกันด้วย ฟู่ฟางซือ